ปฏิทินข่าวในสัปดาห์นี้นะครับมีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการวิ่งทั้งนั้นเลยมาดูที่การวิ่งงานแรกก่อนดีกว่าเขาบอกว่าเป็นการวิ่งการกุศล The Natural Run 2020 งานนี้จะจัดขึ้นที่เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกนั่นเองนะครับในวันที่ 20 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นงานวิ่งแบบชิลๆบนเส้นทางสายธรรมชาติที่สดชื่นแล้วก็สวยงามนะครับของบริเวณระบบนิเวศของเขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นเองและตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าขยายเวลารับสมัครอีกเพียง 200 ท่านเท่านั้นเองนะครับโดยใครสนใจสามารถสมัคร 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ 1 ก็คือระยะ 5 กิโลเมตรราคา 500 บาทไม่แบ่งกลุ่มอายุระยะ 10 กิโลเมตรราคา 600 บาทแบ่งกลุ่มอายุนะครับแล้วก็มีแบบ VIP ด้วยนะครับโดยสิ่งที่คุณจะได้รับนั้นก็แตกต่างกันนะครับว่าสิ่งที่จะได้รับปกติก็คือเสื้อคอกลม 1 ตัวเบอร์การแข่งขันต้องมีอยู่แล้วแล้วก็มีเหรียญรางวัลหลังจากที่เข้าเส้นชัยแต่ถ้าเกิดว่าสมัครแบบ VIP เนี่ยเราสามารถที่จะวิ่งได้ในทุกระยะทางนะครับแต่มีจำนวนจำกัดนะครับราคา 999 บาทเท่านั้นเองนะครับ VIP จะได้รับอะไรบ้างก็ต้องได้รับของมากขึ้นกว่าปกติอยู่แล้วก็คือเสื้อโปโล 1 ตัวเสื้อคอกลม 1 ตัวได้กระเป๋าผ้ารักโลก 1 ใบขวดน้ำ1 ขวดนะครับแล้วก็เบอร์การแข่งขันและแน่นอนเหรียญรางวัลหลังจากที่วิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วและแน่นอนนะครับว่านอกจากเราจะได้สุขภาพทางกายแล้วก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์จากระบบนิเวศของเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วเนี่ยงานในครั้งนี้ยังจะนำเอารายได้เนี่ยไปร่วมทำบุญบริจาคเงินให้กับสถานสงเคราะห์คนตาบอดพิการซ้ำซ้อนในพื้นที่จังหวัดนครนายกหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0899011707 หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูรายละเอียดใน Facebook Fanpage ของเขาก็ได้ก็คือ The Natural Run 2020 นั่นเองครับ ส่วนอีกหนึ่งงานเดินวิ่งการกุศลนะครับมีชื่อว่าคนเหล็ก Virtual Run 2020 งานนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 13 แล้วนะครับแล้วก็เป็นในรูปแบบของ New Normal Run ก็คือวิ่งที่ไหนก็ได้ได้บุญด้วยได้สุขภาพด้วยนะครับงานนี้เขาบอกว่ารายได้เนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายจะมอบให้กับองค์กรช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสไปหมดเลยนะครับโดยแบ่งออกเป็นการวิ่ง 3 ประเภทด้วยกัน 1 ก็คือวิ่งเพื่อสุขภาพโดยไม่กำหนดระยะทางวิ่งไม่ส่งผลวิ่งค่าสมัคร 350 บาทรวมค่าจัดส่งเสื้อที่ระลึกแล้วก็บัตรประจำตัวนั่นเองนะครับหมายเลขการวิ่ง 2 ก็คือระยะ 10 กิโลเมตรอันนี้ต้องส่งผลวิ่งให้เขาด้วยนะครับโดยมีค่าสมัคร 450 บาทรวมค่าจัดส่งก็จะได้รับเสื้อที่ระลึก EBIB ก็คือหมายเลขผู้สมัครแล้วก็เหรียญแล้วก็ e-certificate นะครับอีกอันนึงก็คือ 100 กิโลเมตรเป็นการสะสมนะครับค่าสมัคร 699 บาทและต้องส่งผลวิ่งด้วยนะครับได้รับเสื้อที่ระลึก EBIB เหรียญ e-certificate ได้รับหน้ากากผ้าแล้วก็เสื้อ finisher เพิ่มอีกต่างหากด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับสามารถที่จะร่วมโครงการนี้ระหว่างวันที่ 20 ตุลาคมถึง 5 ธันวาคมนี้ แล้วก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะครับคนเหล็ก charityrun.com ตามที่เราขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 5 ธันวาคมนั่นเองครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวดีๆ แล้วก็ได้ให้คุณได้เห็นนะครับว่ากับคำว่าความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากนะครับไม่ได้เป็นเรื่องที่อยู่ไกลตัวนะครับเป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของคุณภาพชีวิตมนุษย์อะไรก็ตามนะครับที่จะทำให้มนุษย์และโลกใบนี้อยู่ด้วยกันได้ในระยะยาวนี่ก็คือความยั่งยืนทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเรื่องราวที่น่าสนใจก็สามารถที่จะส่งมาให้ทาง Weekend Journey เป็นหนึ่งในกระบอกเสียงในการเล่าต่อนะครับให้หลายๆคนเนี่ยได้ทราบถึงข้อมูลที่น่าสนใจที่คุณได้ทำแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ที่คุณได้ทำเอาไว้และต้องการที่จะหาสมาชิกเข้าไปมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาคุณไปก่อนเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ